นี่ละในแดดนี่ละเอ้า
สวัสดีครับผมผมต้อมเซเวอร์ครับมื้อนี้ก็ ฤดูกาล ล่าไข่ มดแดงครับ เห็นอยู่หาหกหางอยู่ในสวนนี่แหละว่าจะมาเขาว่าเบิ่งว่าเขาจะได้เท่าไหร่ ไปครับตามมาครับ นี่นะเดี๋ยว หมอหางแล้วครับ หนึ่งรัง
โอ้หางหน่อยใช่ปะ บ่ใบมันหน่อยเนาะ
โอ้หลายหางอยู่นี่ละใบแก้นี่ละ
นี่ต้นสะเดาหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวหางนี่วะนี่นี่นี่หางต่ำเนี่ย เห็นไหม
หางนี่บ่มี
บ่
โอ้มันยังทำไมอยู่
เอ้านั่นทางเทิงนะเอ้า
มองไม่เห็นแล้วดู
เข้าไปเข้าไปเออเอาละเอาละอ่ะสู้เลย สู้รถ โอ้แตกซ่าซ่าว่ามดแดงไหม
นี่วะ
บ่ค่อยปะอาจจะมีหน่อยนึง เอาลงลงลง
นี่เลย
อ่าแย่เลยนั่นละ
นี่โอ้ยมี
โอ้นี่มีนี่โอ้หล่นสุขาบคาบอยู่มั้ง
โอ้โหย
เอาเนี่ย โอ้เสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักเอาโลดเสียงไม่ไหมอ่ะโอ้ปวดแตกสุดซาดวะ โอ้เสียดายตอนมึงออกมาทางซ้ายนี่หน่อยอ่าละอ่า โอ้ตัวนี้มันหางหลายหางนี่หลายหางนี่หลาย
หมดละ
ยัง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 ไงอ่า
หมดละหมดละ
อ่ะ
ใจ
ยังหล่นอยู่นะมันน่ะหล่นกับคาบกับคาบอยู่ แก้ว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 โอ้อีกอีกตอนนี้อีกเหลือข้างอยู่น่ะ เออ
ห้องคุณตรงนี้วะ
บ่มีอ่ะลงมาลงมาให้ลงมา
แล้วเบิ่งมันออกมา
มันมีหางสูงหางใหญ่ผลได้หางนึงน่ะ
อุ้ยมีอยู่ไหน
แย่บ่ลงเองอ่า
แตกละ
อ๋อแย่บ่แตกเอง
เดี๋ยวหางสูงเบิ่งหางสูงก่อนไหม
ทีเดียวเลยดิ
เออ ไป มาลุ้นกันครับ นี่สูงสุด อาหารชั้นสูง
อันนี้คนธรรมดากินไม่ได้ครับมันต้องเป็นคนสันสูงเท่านั้น
อุ้ยโอ้โหใคร้
โอ ยแตกคนพลาดพลาดวะ ป๊าดเอาอีกเคลียร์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 
นี่จะใครผ่าใครเอา
ฮะ เสียดายมันไกลพอดว่ากล้องไม่เห็น
นี่เนาะ
เออเดี๋ยวซุ้มลองซุ้มกล้องนี่กันกล้องมือถือนี่
โอ้บ่ทันหนักกูมึง โอ้โห
โอ้ยังเอาเบิ่งกัน
เออ
โอ้คือว่างเปล่าเลยวะ
นี่เวลา
โอ้ได้อยู่
โอ้มีแต่ไข่ผัก
เออ แต่ว่าใครน้อยวะ
อืม
แสดงว่ามันยังว่าเป็นเหรอ
ฮะ
ยังว่าเป็นเดี๋ยว
อืม กำลังจะเป็นโอ้แต่ว่าก็ได้อยู่ โอ้มีแต่ไข่ผักว่ะ ไข่ผักโอ้ย เดี๋ยวอธิบายก่อน
มึงก็มาขึ้นเลยมาขึ้นเลย
โอ้เขาปลาครับมันพ่อนี่ครับ กล้วยไม้ปลาครับสุดยอดป่ะแง่ไข่มดแดงอ้อมเออ พอกล้วยไม้ปลางาม
ไอ้ ต้นนี้ต้นนี้ยังครับ
ๆฮะ
พันนี้ยัง
จักเด้อ
เอ้า
หนวดฤาษีหนวดฤาษี
นวดขามีเนี่ย
เอาเหรอ เกี่ยวต่างกันกับหนวดฤาษีอ่ะ
อันนี้ไม่ดกไง
ฮะ
อันนี้ดกสีฟ้าสีม่วงมันเลยคามไง มันคือโง่เถอะวะ โอ้เอาหางไหนสีน้ำตาลน่ะสีน้ำตาลน่ะมันแก่แล้วน่ะ
ไง ฝั่งทางคุณเนี่ยโอ้ถึงไม่เสาก็ถึงว่า
ฮัลโหลครับ
โอ้ เห็นไหม โอ้มีแต่ไข่ผัก
มันยังว่านั่นวะหรือว่าต้องรออีกก็สองสามอาทิตย์เท่านั้น
โอ้ยเฮีย บอสว่ะ
มันต้องมันต้องไอ้ไอ้นี่สีน้ำตาลเนี่ย
อืม ฮะมาแห้งแล้ว
ไอ้นี่
ต้มใส่ปลาอย่างนี้เนาะ ใส่เบ็ดมันแรงได้ปลาเลยเนี่ย โอ้มีแต่ไข่ผัก หาเบิ่งเพื่อมันมีไข่ไง หังหัง
เอาเอาหางที่มันสีน้ำตาลแม่ลองแง่เบิ้ง
ทีมงานเมาบ่สวง มันบ่เปียว นี่นี่เห็นหังนึงอยู่
น่ะหางใหญ่มาเสียดายว่าถึงวะว่าเอาบันไดมาใส่วะ โอ้เป็นตาเลี้ยงมดแดงนี่เนาะมดแดงลายไปเลย
อืม ปีหน้ายังเยี่ยม
เอ้น่ะแม่น่ะ
โอ้
เอ้น่ะ โอ้
ภารกิจเสี่ยงตายเลยว่ะ
คือกันล่ะ
โอ้ไข่ผัก สุดท้ายอ้ายได้แต่ไข่ผัก
ลองลองไปต้นอื่นมึงไป อืมหมดอ่ะใต้แขนไปอ่ะ
เอ้ย
โน่อะไรเล่นเนี่ยน่าจะรอไว้เนี่ยเก็บไว้ไหม
ฮะ ถ้ารังมันแห้งแล้วเราก็ต้องเอาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยนี่
ไม่น่ามีตัวอะไรเห็นแต่นี้
ฮะ พ่อถ่ายให้หน่อยมานี่
ไม่เป็น
ไหนอ่ะ โอ้ยยังยังเอาไว้ก่อน
ต้อง
ใกล้น้ำมันน่าจะมี
แต่จริงมันอาจจะต้องให้ปล่อยมันแห้งไปเลยนะแห้งเป็นใบไม้แห้งไว้ไหม
นู่นนู่นอีกอย่าง
ไหน
แต่สะเดามันไม่แห้งนะหน่อยนะเนี่ย
อืม
อ๋อจอกงามสุด
โอ้นี่รัง โอ้ พันใหญ่เลยเนี่ย
ๆหางหนึ่งเดี๋ยวทายมัน
โอ้ หังนี่เบิ่มเทิมไหมเนี่ยสองหังเนี่ย โอ้หังนั่นน่ะสิสี่ห้างเราหังนั่นน่ะ
บอกเขาไม่แย่เขาไม่แย่แต่รอบนี้เดี๋ยวเขามาจะมารอบหน้า
อ่าฮะ
อันนี้ปัญหามีนั่นปันไหนว่าท่านมีใคร
พอพอเริ่มทำ
เดี๋ยวเขาก็มาเอาละ
เรียบร้อยครับเสร็จภารกิจละได้พอแล้วครับสี่หาหัง บอกเขาไม่ได้มีแต่ไข่ผาครับต้องรออีกจักเดือนหนึ่งก่อนมันก็จะมีไข่ไงไข่เต็ม เดี๋ยวเราไปเฮ็ดหยังกินครับเบิ่งเมนูกันมาเนี่ย ครับผม มึงไปหามาโอ้ยนึกว่าจะมีไข่ไงมีแต่ไข่ผากเต็มอาญาอยู่ มึง กูด่า แล้วก็จะไม่ต้องมานั่งคัด ออกอยู่โอ้ยขี่คานนี่บ่นะ
ติดตัวไปมั้งไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวผมนั่งคัดกันเด้อครับเด้อบ่มึงมึงมึงกูด่าโอ้ยแต่ว่ามีไข่ไข่ไงก็มีอยู่ พูดอะไร เรานั่งคัดก่อนว่าสิคือก่อนว่าสิเอาเมนูอย่างว่าสิต้มใส่ปลาที่เสียบอยู่ครับนี่แหละสดน้ำมันฮ้อนมื้อเลี้ยง ครับเดี๋ยวขอคัดกันเด้อครับผมครับผมหลังจากที่เขาเอ เอาออกนะครับมีแต่ไข่ผ่าครับบ่ บ่มีไข่เปลี่ยนไข่อย่างเลย คุณละแต่ว่าหางหลายอยู่ครับอยู่ในสวน คุณละอีกประมาณสักเดือนสองเดือนจะมาเบิ่งอีกครับ อย่างมื้อเลี้ยงอ่ะว่าสิเอาใส่ต้มปลา แล้วนี่ว่าสิเอาลองใส่ทอดไข่ครับเดี๋ยวมา กินกับทอดไข่เบิ่งกันครับผม โอ้เมื่อกี้กูก็ลืมกดถ่ายหัวปั่นเลย นะครับ ไป
ไฟมันไฟมันอ่อนหรือเปล่า
พอได้อยู่พ่อพ่อมันเดี๋ยวมันจะไหม้เกิน หรือเปล่านี่ได้แล้ว
เอาไปนั่นแหละ โอ้โห
ไง ยังเฟี้ยวยังเฟี้ยวครับเหลืองเหลืองอุยหุย
ต้องใช้ ต้องใส่ท่านเลยใส่ถ่านไม่ได้
ปลอดภัยแต่ร้านชั่วโมงนึงเนี่ยนะ
โอ้ ไข่เทพเจ้านะจานของสูงอาหารสูงเนาะ ครับผม
เออพอแล้ว แล้วใส่ลูกหนู
ครับผมอาจถือว่าสวยงามเลยครับ แต่กับพอ กินได้อยู่ครับ
ประมาณก็ดีแล้วได้แค่มันก็ไม่ใช่
ไข่เจียว ใส่ไข่มดแดงไข่ผากวาสั่นอ่ะลองชิมครับ อาจจะอมน้ำมันเนี่ยนะครับแล้วก็
อย่าไปบอกเขาสิ
นะครับ หมูตัวร้องครับ
อืม มึงเสียวันนั้นมันหลายหลายวะ
อ่ะพ่อลองเลย
เห็นไหมวะ ผมชูรสกับหลายวะพี่เนี่ย
ผมไปใส่ผงชูรส โอ้ โอ้
โอ้ยน่ากินจริง
โอ้น้ำมันหน่อยอร่อยแน่ โอ้ร้อน ได้อย่างนี้สิ อร่อยนะครับ
อร่อยอร่อย
ลวกลิ้นกันเลยทีเดียวครับผมกินข้าวกันครับ ไข่เจียว ไข่มดแดง เจ้าหอด อ่า
ข้าวเหนียวก็มีเนาะ
ข้าวเหนียวไว้กินกับน้ำ ซิมครับซิม นี่ครับผมเองครับ อืม ครับ เดี๋ยวมาแล้ง ต้มปลาใส่หมูแดง ครับผมน้อยคลิปครับ สำหรับกินข้าวกันเลยครับเด้อ ครับผม กับ กับข้าวครับ
คั่วกลิ้งไก่
อ่านี่ก็กิ้งไก่
ต้มเครื่องในวัว
อันนี้ต้มเครื่องในวัวครับผม
แกงส้มปักใต้
แกงส้มปักใต้ อันนี้ ยำมะม่วง
ยำปลา ยำปลาทู
ยำปลาทูใส่มะม่วง
อันนี้ อย่าลืมซื้อแล้ว
อันนี้จะลืมอันนี้ก็แซ่บครับบ้านเลยริมภูครับน้ำพริกปลาย่างสวดจ้าด ฟาดบึ้ม ครับผมกินข้าวครับ